ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับจะมาดูกันว่าเราจะถึงกี่โมงแต่ตอนนี้เราแวะปั๊มก่อนนะ อ่า หาอะไรกินก่อน ไป let's go ตอนนี้ใน จี พี เอส นะครับ ยังเหลืออีก ห้า ชั่วโมงกับอีก สามสิบสี่ นาทีนะครับณตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ เอ่อทางขึ้น ทางที่วัดอุณหภูมินะครับแต่เราขึ้นไปชมกันนะครับว่าณเวลาเนี้ยตอนหกโมงครึ่งนะครับที่วัดอุณหภูมิเนี่ยจะกี่องศานะครับไปไปดูกัน
ที่วัดอุณหภูมิ
ภูเขาลูกนู้นใช่ไหมเป็นมองมาเลยเห็นปะ
อืม
หมอกลงลูกนู้นนู่น
อืม อืม
มันหนาว
โอ้หมอกมาเต็มเลย
มันเป็นรอบแบบผมมันไม่ใช่มาเป็นลูกดิบินมาลอยมามองไง
มันบินมา
ดูดิมองไปนู้นดิ
ระวังลื่นนะ
นี่ครับถึง จุดวัดอุณหภูมิแล้วนะครับนี่ตามมาเลยครับ หมอกเข้ามาเป็นละอองมาเต็มเลย ถ่ายไปดิ นี่นะครับจุดนี้เลยนะครับที่วัดอุณหภูมินะครับ วันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดยี่สิบสามนะครับ
หกโมง
ที่องศา ดูดูโอ้พัดหมอกออกมาเลยดิ เอาไว้ไม่รู้ดิฝั่งนี้มองอะไรเห็นไหม
โอ้โห
โอ้ เราไปข้างล่างกันต่อดีกว่านะฮะ เขาจะไปทางไหน เขาจะลงปะหรือว่าไง
อ๋อ เขาจะกลับรถ
จะลงหรือไง
เขาจะกลับรถ
ลง ลงแล้วกลับรถวะ
เราถอยเข้ากันมา เขาจะลง
ลงปะ โหแล้วลงได้ไหมเนี่ยเราอะ
ทำไมลงไม่ได้
เขาเกียร์บีก่อน โหเฮ้ยได้ปะเนี่ย
ลงได้ดิ ลงยากจริงๆเลย ได้ไหม ระวังไหลนะจ๊ะ
นี่นะ
ยัง
อืมเนี่ยมีลูกมีลูกหินรอง
พอแล้วพอแล้ว
อืม เดี๋ยวลูกหินรองก่อน
ดูนะคะ เปิดประตูค่ะ
เอาลูกหินรองก่อนให้ เดี๋ยวล่วง ตื่นมาตายรถยงล่าง เนี่ยลูกหินรองล้อก่อน กันเหนียวไว้
เอาหินรองล้อรองล้อไว้เดี๋ยวรถไหลลง
เนี่ยมันมีคนรองเอาไว้แล้วเห็นปะ
เออ เดี๋ยวรถจะไหลลงนะคะอ้าวลองไปเลยลองไป
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ก็เห็นไหมครับด้านหลัง ที่พักของเรานะครับเราพาไปดูนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ ไป นี่ครับ โอ้ยหนาว หนาวมากเลยครับโอ้ย นี่ ไปใช่ไหม ปิด อืมอุ้ย ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ อ่า โอ้ยหนาวดูดูดูลมนะครับพัดโอ้ย หนาวจริงๆนี่นะฮะ ด้านหลังเรานะครับโอ้โห บอกว่า คุ้มมากๆเลยนะครับ อ่าชื่อนี่นะครับที่มา ไร่ ภูทะเลหมอก ทับเบิกนะครับโดมหนึ่งนะครับ นี่ มีอ่างกุชชี่ โอ้คือบรรยากาศบรรยากาศคือดีสุดๆเลยนะครับ นี่ นะครับนี่บรรยากาศรอบๆเมื่อกี้หมอกลงหนามากเลยนะครับตอนนี้เพิ่งจะยังไม่ห้าโมงเย็นเลยนะครับเนี่ย นี่ นี่นี่ มีมีตรงที่นั่งนี้ด้วยนะครับ ว้าวตรงข้างตรงนี้เห็นไหมครับ แหลมแหลมนู้นน่ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ เนี่ยครับแหลมแหลมตรงนู้นเลยอะครับ เดี๋ยวจะวงไม่ให้นะครับนั่นน่ะวัดป่าภูทับเบิกนะครับ นี่ ดูความสูงนะครับ คือแบบฟินมากเนี่ยครับเป็น โอ้ยดูลมนะครับ ดูลมนี่กระโจมข้างหลังเรานะครับ ลมนะฮะ โอ้โห เย็นสุดๆนะฮะ ว้าว ต้องดูตอนเช้านะครับตอนเช้าเขาว่าข้างหลังผมตรงเนี้ยเนี่ยตรงบริเวณตรงช่วงนี้นะครับจะเป็นหมอกหมดเลยนะครับแต่ตอนเช้านะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะฮะ นี่ โอ้ย นี่นะครับ บรรยากาศ บันอาภูทับเบิกที่ตรงไหนนะตรงเนี้ย
วัดอุณหภูมิ
ว่าจุดวัดอุณหภูมินะครับของภูทับเบิกนะครับตรงนี้จะเป็นตลาดข้างล่างเนาะข้างบนข้างบนด้านนู้นนะครับด้านนู้นจะเป็นจุดวัดอุณหภูมิตรงนี้จะเป็นตลาดด้านล่างนะครับณตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มจะบอกว่าหนาวมากเนื้อควันออกปากดูนะ ฮะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอีก
<laughs>
โอ้ นี่ครับร้านบรรยากาศร้านตอนกลางคืนนะครับนี่เลย
เห็นดูข้างล่างมีของขายเต็มไปหมดเลย
โอ้ดูหมอกนะครับ ข้างล่างก็ของขายเต็มไปหมดเลยครับเราเดินขึ้นมาจากตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ตรงนี้จุดตรงนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับตรงแดงนะครับแดง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วติ๊กเนี่ย
อืม
ดูหมอกหนามากดูคนกลางเต็นท์กันนะครับไม่รู้เห็นว่านั่นนะเห็นปะ
เออ
เห็นไหม
โอ้นั่งห่มผ้ากันใหญ่เลย
อืม ตอนแรกเราว่าจะ
เป็นมือ
สั่งหมูกระทะกินที่ที่พักนะครับที่ห้องแต่ข้างนอกห้องเนี่ยจะบอกว่าหนาวมากนี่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 หมอกครับนึกว่าควันไฟดูดิ มันหนังผีเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ดูดิ นี่ นี่หมอกอะเนี่ยมันหนังผีเลย
หมอกหนามากอะ
นี่
มองไม่เห็นอะไรเลย
ดูดิผมนึกว่าเป็นสโมกไฟหนัง
เออ
เออดูดิ หนาวมากโอ้โหดูควันคือดูในกล้องเนี่ยมันยังดูไม่บางทีไม่ค่อยออกนะ
เนาะ
มันดูในกล้องมันไม่ค่อยออก
ต้องสัมผัสตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ต้องดู ดูที่นาฬิกาณตอนนี้อุณหภูมิ
เรามาถึงจุดวัดอุณหภูมิแต่เราไม่ดูที่วัดอุณหภูมิ
ไหนวะ อุณหภูมินี่ไงณตอนนี้ สิบแปดองศานะครับนี่
โอ้
ดูเห็นเลยนะครับสิบแปดองศานะครับสิบแปดองศานี่เปิดแอร์เรายังยี่สิบห้าเลยนะ
อ่ะ
เปิดขนาดเปิดแอร์เรายังยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบสามนี่ว่าหนาวนะครับตอนนี้ณตอนนี้สิบแปดองศาเพิ่งจะทุ่มเดียวนะครับสิบแปดองศา
ยี่สิบสามก็เย็นแล้ว
เนี่ยอยากให้ทุกคนสัมผัสนะตรงเนี้ยมันเป็นควันนะเป็นเป็นหมอกนะเนี่ยมันมันฟุ้งขึ้นมาเยอะมากแต่ดูในกล้องอ่ะมันมันมันไม่ค่อยชัดนะ
ไม่ค่อยชัดเหมือนกล้องมัว
อ่าดู เหมือนกล้องมัวเลยจึงเป็นหมอกนะครับ เดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะ ตามจริงเราจะสั่งไปกินที่ห้องนะแต่
อืม
ไม่ไหว
ตรงลานเอยตรงตรงที่นั่งมันเย็นมาก
ตรงข้างหน้าระเบียงห้องครับ มันหนาวมันแบบ นั่งไม่ได้เลยอะครับ
เนาะ หนาวมาก
อ่าแต่ทำไมกินที่ร้านไม่หนาวหรอคนอาจจะถามมันก็อาจจะหนาวครับแต่ว่า มันมีเพื่อนไง
อืม
<laughs> มันมีเพื่อนไงแล้วมันมันเขาเรียกว่ามันมีเพื่อนแล้วก็แบบมีหลายคนก็แบบมีไออุ่นจากกันอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
เออมันก็รู้สึกโอเคก็เมื่อว่าอ่าร้านนี้นะครับนี่นี่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะ
เนี่ย
นี่นะครับ
อืมหอมมาก
นี่ครับเดี๋ยวเรามา
อืม
หมูกระทะอ่ายังไงบ้างครับ
จะมีสองร้อยห้าสิบแล้วก็สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยจ้า
สองร้อยห้าสิบนี่ชุดเล็กใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
แล้วก็เท่าไหร่นะครับสี่ร้อย
สี่ร้อยจ้า
นี่ครับ
เจอลูกกระทู้ใช่
มาเราจะที่นั่งนะครับนี่ บรรยากาศ
มันไม่หนาวมากนะมันก็อุ่น
ฮะเออตรงนี้อุ่น
ว่ามีอะไร
ข้างไหนเนี่ย ไหนนี่ก็ได้ โอ้โหดูหมอก หมอกหรือควัน
เฮ้ยมันก็เย็นว่ะพี่ตรงนี้
ดูดิ เออ
หรือว่านั่งตรงนั้น
นี่ก็ได้ เป็นไงบรรยากาศอากาศ ความรู้สึก
หนาว เย็น
เหมือนสโมกท้ายหนังเลยนะ <laughs> โอ้โหดูควันดูควันเห็นชัดเลยงี้โอ้โห
มีปะ
ไม่เห็นว่ะดูในกล้องนะไม่เห็น ลองถ่ายนี่เห็น หรือกล้องไม่เออเห็นเห็น
เห็นเห็นเห็น
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
อืม อืม
บรรยากาศยามเช้า สวยมาก แต่ไม่มียังไม่เจอหมอก เจอเมื่อคืน โอ้โหตรงติ๊กเลยทะเลหมอกอยู่ตรงนู้น เห็นตรงวัดปะ
เออ
เห็นตรงวัดปะ
อืม
เนี่ยเห็นตรงวัดปะของแกวะ
เออ
นี่นะครับ จะบอกว่า ตอนนี้สิบหกองศา หนาวสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อเรียกว่าไงนะใส่บาตรนะ ใส่บาตรที่ตลาดกันนะครับตอนเช้าจากตรงนี้เดินไปก็ประมาณ สองร้อยเมตรได้ครับ เดี๋ยวไปใส่บาตรกันดีกว่าครับ อ่ะ
ใช่
นี่ซื้อมันกินนะครับ มันมันย่างปะ
มันปิ้ง
มันปิ้ง ครับ นี่อุ้ยชื่ออะไรดูดิวายลืมผัว
อืม
ไวน์ลืมผัว แต่ถ้าใครอยากจะลืมเมียก็กินได้นะครับไวน์ลืมเมีย ได้หมด
อร่อยเนาะ
ฮะอร่อยอ่ะ
ไวน์อร่อยมาก
นี่นะครับ
บรรยากาศตอน
ฮะ
เช้า
คุยควันออกปากอะ ไหนวะ ไม่เห็นนะในกล้องอะ ในกล้องไม่เห็นวะ ไม่เห็นเห็นปะ
เห็น เราเห็น
ปะ อยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้
เนี่ยตอนกลางคืนไม่เห็นเขาเปิดนั่งตรงนี้เลย
ไม่มีลูกค้า
เออ พอมันปิดแล้ว
ไม่มีร้านตรงนี้
ก็ใช่ไงเขาเป็นเปิดตรงนี้เลย มือหมอกเยอะมากระหว่างทาง นะครับเรามีลูกน้องนำนะครับที่ถ่ายไม่ทัน นี่ลูกน้องน้องนี่ นำนะครับ นำขึ้นมาเฉยเลย ลูกน้อง เป็นไงลูก
โอ้ยเรามานอนกิน
เออ
เสือกิ้งอยู่ตรงนี้
หนูเป็นเจ้าของบ้านเหรอลูก
อืม
ใช่ป่ะ
รับแขกเก่งมากใช่ไหม ที่มันมา
มึงให้เจ้าของมา
เจ้าของ ใช่ไหมเหมือนไอเมษาเลย
เออ
มานี่มา
นี่มึงก็ต้องเห็นลูกเยอะกินบ้าง
เนี่ย
นี่ครับนี่ข้างบนตรงนี้ ไร่ภูทะเลหมอก โหข้างบนดูนะครับ หมอกหนามาก มองไม่เห็นอะไรเลย
ฟันเหยิน
ไม่ไม่ไม่ได้เลย เยินปะ
เหยิน
เมื่อไม่ไม่ถามไม่ได้
เหยิน เหยิน ดูดิ มันพาเรามา เหยิน
ให้รู้ไปเร็ว เออ ให้ไปเร็ว
เฮ้ยสวยอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวดิ มันถ่ายรูปอ่ะเธอเนี่ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
หนูเป็นเจ้าของบ้านเหรอลูก
มารับแขก
เออรับแขกเฉย
พนักงานต้อนรับ
เนี่ย พี อาร์ เนี่ยครับ มันตามเรามาตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงที่พักเลยนะครับ ดูดิ เนาะเนาะ รู้ป่ะ โอ้โหตามมาถึงที่พักเลยนะครับ ดูดิ เออเนี่ย มันเดินขึ้นบันไดมันที่ <laughs> คืนนี้ มีอะไรเอ่ย อาหารเช้ามี อะไรเนี่ยไข่
ใครกันคะ
ไข่กระทะนะครับ นี่เปิดนี้ เปิดอ่านี่เป็นโจ๊กเอ้ยเป็นข้าวต้มนะครับ นี่ไข่กระทะ
มีทักทีให้
มีทัพพีให้นี่นะครับใส่ถุงใหม่ๆเลย นะครับ วันนี้เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับเป็นเวลา สิบโมงนะครับ สิบโมงเช้านะครับอากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับนี่ดูจะดู ด้านหลังผมนะครับนี่ นี่ยังมีหมอกอยู่เลยนะฮะ นี่ นี่ นี่นะครับ ว้าว นี่ที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับ ครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ คืออากาศดีมากอะครับ คือบอกว่าใครที่จะมาชาร์จแบตชีวิตนะครับ หรือว่าจะมาเติมพลังงานดีๆนะครับ ผมว่ามาที่เนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะครับ ผมมาพักที่ เอ่อ ไร่ อะไรนะ ไร่ ไร่ภูทับ อ่า ไร่ อะไร จำไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นแท็กไว้ให้แล้วกันนะจำไม่ได้ เออ ก็ นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวในระหว่างทางกลับนะครับ เราจะแวะนะครับ แวะ อ่า ร้านกาแฟนะครับ ก่อนกลับนะครับ แวะร้านกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวจะ หาอะไรกินด้วยนะครับ เจอกันครับ let's go.